สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา MR 337นะครับหลังจากเมื่อวานที่ทำคลิปฝนตกแรงมากนะครับแล้วก็ลมแรงด้วยนะครับแล้วข้าวที่ต้อมทำเนี่ยค่อนข้างที่จะมีต้นสูงแล้วน้ำเนี่ยไม่ค่อยแห้ง นะครับต้นก็เลยเหมือนอ่อนนะครับเขาก็โยกโยกนะครับมีเป็นที่ๆเนาะดูน้ำนี่ครับเนี่ย ท่วมหัวคะนาเลย นะครับก็เมื่อวานน่ะต้อมดึงน้ำมาคืนนึงนะครับฝนไม่ตกพอหยุดดึงเท่านั้นแหละฝนตกอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็น้ำเยอะพอน้ำเยอะต้องปล่อยเข้าสระเนี่ยตอนเนี้ย เยอะเกินนะครับเยอะเกินนะครับมีล้มแถวโน้นนะครับเพราะว่าข้าวมันต้องบอกอย่างนี้ครับข้าวเขางาม นะครับแล้วน้ำไม่เคยแห้งเลยไงพอน้ำไม่เคยแห้งต้นก็จะอ่อนๆแล้วลมแรงไงประเด็นคือลมแรงเลยอันดับแรก นะครับถ้าลมไม่แรงไม่ล้มครับอันนี้ไม่เท่าไหร่ครับอันนี้ไม่มีเห็นปะ มีตองหนึ่งตรงหัวนั้นนะครับแล้วก็เนี่ย MR เนี่ยตรงนี้แล้วก็หัวนี้นะครับล้มเลย เนี่ยครับก็ตอนนี้ปล่อยน้ำอยู่นะครับปล่อยน้ำเข้าสระไว้นะครับเนี่ยครับรวงกำลังเข้าแป้งเข้าน้ำนมเลย นะครับเขาก็มีความหนักไงอย่างที่บอกนะครับมีความหนักแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือว่า ต้นเขาสูงนะครับต้นเขาสูงด้วยนะครับเขาถึงมีปฏิกิริยาง่ายอย่างนี้นะครับ ระแงไม่ได้ที่นะครับ MR นะครับก็ อีกประมาณถ้าต้องมองนะ เดือนนึงเอา ก็จะได้เก็บเกี่ยวนะเห็นป่ะมีตรงเนี้ยล้มเนี่ย เดี๋ยวเป็นโม่งอยู่เนี่ย โม่งเนี้ยล้มนะครับ แล้วก็ตรงนี้ สองที่ เนี่ยครับนี่มันใส่ๆละคือข้าวถ้าได้ใส่ๆอย่างนี้แล้วมีปัญหาแน่นะครับถ้าลงถ้าซ้ำอีกทีก็หมด นะครับล้มแน่นี่เห็นไหม นี่ครับ คือตอนนี้ ฝนต้มก็ไม่รู้ว่าเขาจะตกบ่อยขนาดไหนนะดูดิมีแต่รวงเลย นี่ครับต้องถ่ายอย่างนี้ เห็นไหมมีแต่รวง เขาหนักด้วยครับเขาหนักรวงด้วยแล้วก็อีกอย่างคือต้อมไม่ค่อยได้ปล่อยน้ำแห้งอันล่างนะ มันเป็นอันที่ว่ารับระดับน้ำเยอะที่สุด นะครับเพราะมันขั้นบันไดเห็นไหม ไอ้ตองหนึ่งมันเป็นอะไรเลยอันเนี้ย จะเป็นอันที่ว่าลมๆหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ เนี่ยครับ ก็อย่างที่บอกเนาะฝนฟ้าอากาศมันไม่แน่ไม่นอน นะครับฝนฟ้าอากาศไม่แน่ไม่นอนนะครับค่า81วันแล้วนะครับก็ ใกล้เข้ามานะครับใกล้สำหรับเกี่ยวกับเรื่องของ จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ นี่อันนี้ตองหนึ่งนะครับ81วันกันแล้วนะครับก็อย่างที่บอกเนาะ รวงยาวมากนะครับแต่เขาไม่ใช่ระแงไม่ได้ถี่แต่ยาวจริงครับ ยาวยาวมากๆนะครับก็เดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับถ้าไม่โดนฝนฟ้าอากาศเนี่ยน่าจะสวยน่าดูเหมือนกัน นะครับถ้าไม่ล้มนะ เนี่ยครับอันนี้ก็ล้มเยอะ อันนี้สายๆเฉยๆนี่ เนี่ยโมงกลางล้มหมดเลยนะ น่าครับ ล้มแล้ว ข้าวงามครับถ้าข้าวงามแบบเนี้ยแล้วต้นสูงอ่ะมีปัญหาเพราะว่า หอมฟุ้งของต้อมตรงนู้นนะไม่เป็นไรนะ หอมฟุ้งไม่มีปัญหานะครับเนี่ย เห็นปะเริ่มสายมีโมงนะโมงใหญ่2โมง เนี่ยครับ คราวนี้จะคอยดูละเพราะว่าเขาโดนฝนช่วงตากเกสรนะตองหนึ่งเนี่ย ตองหนึ่ง เดี๋ยวจะดูว่าจะ มีปัญหาเม็ดดำเม็ดด่างไหมครับยายังไม่ได้ฉีดด้วยนะเพราะว่าเขาเพิ่ง สลัดเกสรอีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวต้อมดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะฉีดยาตองหนึ่ง เนี่ยครับ รวงถามว่า ต้อมมองนะตองหนึ่งจะดูดีกว่า ตองหนึ่งนะครับตองหนึ่งเนี่ยเม็ดจะเยอะจะระแงะถี่กว่า MR รวงจะยาวกว่า นะครับก็อยู่ที่ความชอบเนาะแต่ถ้าน้ำหนัก เต็มเข้าทุกเม็ดเท่าทุกโค้งต้องว่าตองหนึ่งจะอันนี้กว่านะครับจะให้น้ำหนักดีกว่าถ้าเข้าทุกเม็ดนะ แต่เปอร์เซ็นต์ก็คือว่า MR จะมีเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเรื่องของเข้าเต็มโครงอ่ะเพราะว่าเม็ดเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นไง เนี่ยครับอันนี้ตองหนึ่ง แล้วต้นสูงมาก ต้นสูงมากนะครับ เนี่ยที่มันอ่อนแอไงอย่างว่ามันสูงเกินนะต้นข้าวอ่ะ ก็ล้มนะครับยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆดูเรื่อยๆนะครับสำหรับ MR 337นะครับแล้วก็ตอง1เจ้าพญา72แล้วก็หอม98หรือหอมฟุ้งนะครับ พี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยเคมีธาตุรองหรือจะเป็นตัวฮอร์โมนนะครับ มีทั้งเป็นชุดเป็นเซตเลยนะครับฉีดได้10ไร่ยันเก็บเกี่ยวเลยกับ มีที่แบบต้อมใช้ก็คือว่าเราเอาเป็นขวดนะครับฉีดเอาแล้วก็บำรุง มีตั้งแต่ราคานะครับประหยัดมากๆต้องบอกเลยฮอร์โมนของลุงอ่ะใช้ดีมากนะครับต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าต้อมใช้มาตลอดต้อมไม่เคยใช้ของคนอื่นเลยนะครับดีมากๆแล้วใช้เองไงต้อมใช้ตลอดเลยต้อมไม่เคยใช้ตัวอื่น สำหรับฮอร์โมนนะครับยาเนี่ยเรายังมีอาหารที่อื่นมามั่ง ครับแต่ฮอร์โมนกับ เขาเรียกว่าตัวหมักเนี่ยต้อมใช้ของลุงมาโดยตลอดนะครับอันนี้เห็นปะหอมฟุ้งไม่เป็นไรเลย เพราะว่าคือถ้าต้นเตี้ยต้นเล็กอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับไม่มีอะไรเลย นะครับยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เข้าไปติดตามลุงตีได้นะครับลุงตีกับคู่หูเกษตรตอง8นะครับในช่อง YouTube นะครับ 0994199366 0994199366